ครั้งแรกของการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีมือใหม่นั้นนะคะ จะมีสีสันมีลีลาเป็นอย่างไรบ้างติดตามจากคุณเพ็ญพันธ์แหลมหลวงค่ะ
ของนายกรัฐมนตรีเรียกเสียงกรี๊ดจากสาวเล็กสาวใหญ่ดังไม่หยุด เริ่มตั้งแต่ลงจากสนามบินพิษณุโลก นายกรัฐมนตรีแทบตั้งตัวไม่ติด เมื่อเจอการทักทายแบบนี้ มาถึงวัดกงไกรลาสถานที่ตรวจเยี่ยม เสียงกรี๊ดต้อนรับก็ยังคงดังต่อเนื่อง จนเจ้าตัวอมยิ้มเขินๆ บอกเกินความคาดหมาย นึกว่าจะมีแต่คนเกลียด เพราะเป็นโจทย์กับประชาชนทั่วประเทศ ขัดขวางการดูละครช่วงหัวค่ำวันศุกร์นั่นเอง
ใครไม่เข้าใจ เวลาผมพูดเนี่ยผมมาให้ถามแล้วไม่ถาม เวลาผมพูดคนเดียววันศุกร์ไม่ผมถามมีอะไรถามไหมไม่มีใครถามผมเลย ตอนผมพูดในทีวีอ่ะ ไม่ถามแล้ว วันนี้มาให้ถามไม่มีโอเคแสดงว่าผมพูดดีเข้าใจมาตลอดนะก็เดี๋ยวเนี่ย
ลีลานายกต้องเรียกได้ว่าไม่ธรรมดา ลูกล่อลูกชนแพรวๆ ระหว่างพูดทักทายกับชาวบ้านที่มารอต้อนรับ เรียกเสียงฮาเป็นระยะ แถมหยอดลูกอ้อน ขอกลับมาใหม่ แล้วจะมารอฟังเพลง ขอคืนความสุข ไฮไลท์สำคัญคือการลงเรือแจกสิ่งของ นายกคุยกับชาวบ้านอย่างกันเอง นักข่าวขอให้ทำอะไรจัดให้หมด ถามว่าเหนื่อยไหมกับงานแรก ชายชาติทหารตอบว่า
ยามน้ำท่วม คนไทยต้องสู้ได้ คนไทยไม่เคยพ่ายแพ้ใครนะ ธรรมชาติก็ไม่แพ้ ใจเราต้องใหญ่ นะ ต้องเผื่อแผ่แบ่งปันยอมรับกันแก้ปัญหาด้วยกันนะ อย่าทะเลาะกันนะป้านะ โชคดีนะว่าไง
เหนื่อยไหมคะภารกิจแรก
ไม่เหนื่อยหรอก เหนื่อยได้ไงทหารเหนื่อยเยอะ
แม้จะไม่หล่อขั้นเทพ แต่ด้วยความเป็นกันเองก็ทำให้ชาวบ้านเคลิ้มได้ด้วยลีลาที่จริงใจของนายกคนที่ 29 ที่คาดว่าจากนี้คงจะได้เห็นกันอีกหลายลีลา ทีมข่าวการเมืองสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน